สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามซาวด์คนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกกันสักนิดนึงนะครับ พอดีว่ามีสินค้าเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่สินค้าใหม่อะไรนะครับ ลูกค้าเป็นสินค้าที่เคยขายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงกลางมิดโล 8 นิ้วนะครับ เป็นตัวโครงหล่อแม่เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ตัวนี้นะฮะแม่เหล็กเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 140 มิลนะครับแม่เหล็กหนา 20 มิลนะครับ ยกให้ดูนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กหนา 20 มิลนะครับ ใช้วอยขนาด 49 มิลนะครับ เป็นกระดาษผ้าม่วงนะครับ ลูกค้านะครับนะ นี่นะครับ เป็นกระดาษผ้าม่วงนะครับ ใช้ฝาเป็นเคฟล่าแท้นะครับ เป็นลอนโดนัทคู่นะครับ โครงหล่อนะครับนะแม่เหล็ก 140 มิลวอย50 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ Max Power อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับต่อ 1 ดอกนะลูกค้านะ Impedance 4 โอห์ม Sensitivity อยู่ที่ประมาณ 98 เดซิเบลนะครับ Frequency Response อยู่ที่ 55 ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับนะ ตัวนี้สามารถเล่น mid low ได้ครับลูกค้าสำหรับคนไหนที่ต้องการเอาไปเล่น mid low นะครับนะสามารถเล่น mid low ได้นะครับนะตอบสนองย่าน mid low นะครับลูกค้านะครับนะ ตัวนี้นะครับจัดจำหน่ายวันนี้นะครับของเข้ามาเพียงแค่ 10 ลังเท่านั้น แล้วก็ราคาถูกกว่าเดิม 90 บาทลูกค้านะครับนะจากเดิมที่เคยขายอยู่นะครับ คู่ละ 1,390 บาท แต่ว่าวันนี้ผมไม่ขายราคานั้นลูกค้า ผมจะให้ลูกค้านะครับดูงานนะครับ งานแบบนี้เลยนะฮะงานแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะให้ลูกค้าในราคาที่ถูกมากนะครับ คู่ละ 1,300 บาทถ้วน 1,300 บาทถ้วน ถ้าลูกค้าพร้อมโอนเงิน ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับนะ ถ้าลูกค้าพร้อมโอนเงิน ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ ดูงานนะครับลูกค้านะครับนะ ดูงานนะครับ ถ้าลูกค้าพร้อมโอนเงิน ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับนะ ดูงานนะครับลูกค้านะ ถ้าพร้อมโอนเงินจะส่งให้ฟรี แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนเงิน ผมต้องขออนุญาตเก็บเงินปลายทางนะครับนะ เก็บเงินปลายทางนั้น ผมขออนุญาตบวกค่าจัดส่งนะครับนะ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ID Line เป็น Facebook เป็นเบอร์โทร ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อสั่งซื้อนะครับ ต้องการเล่น mid low แรงๆ 8 นิ้ว ผ้าม่วง ฝาเคฟล่าแม่เหล็ก 140 มิล150 มิล แรงๆ ดังๆ โครงหล่อนะครับนะ มาจัดได้เลยครับ ตัวนี้หน้าดอกสามารถกันน้ำได้นะลูกค้านะ เพราะว่าเป็นกระดาษผ้าม่วงนะครับนะ แล้วก็เป็นตัวหมวกนี่เป็นผ้าคาร์บอนนะครับนะ สามารถกันน้ำได้ลูกค้าเอาไปเล่นสงกรานต์นะครับแรงๆ ผมให้โปรโมชั่นสงกรานต์ราคาเบาๆ คู่ละ 1,300 บาท พร้อมโอนเงินจัดส่งฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางต้องขออนุญาตบวกค่าจัดส่งนะครับนะ โอเคนะครับ รับทราบทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามซาวด์ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ